มายด์ ณภศศิแสดงตัวเคลื่อนไหวกลางไอจีสงกรานต์หลังร่วมเฟรมแอฟทักษอร ต้องบอกว่าล่าสุดมายด์ ณภศศินั้นก็ได้โผล่กลางไอจีสงกรานต์เตชะณรงค์หลังร่วมเฟรมแม่ของลูกแอฟทักษอร ทำเอาชาวเน็ตต่างประทับใจทั้งโซเชียลเมื่อนางเอกดังแอฟทักษอรนั้นได้ร่วมเฟรมสงกรานต์เตชะณรงค์ครั้งแรกหลังหย่า ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์แคปชั่นเป็นอีโมจิรูปยิ้มหัวใจและยกมือไหว้ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะพ่อและแม่ของลูก และในเวลาต่อมาสงกรานต์ก็ได้โพสต์ภาพเดียวกันโดยได้ระบุแคปชั่นว่าปีใหม่ท่ามกลางคนดังในแวดวงวงการบันเทิงเข้ามากดไลค์อย่างมากมาย และล่าสุดมายด์ ณภศศิเน็ตไอดอลสาวที่ถูกจับตามองว่ากำลังคบหากับสงกรานต์อยู่นั้นก็ได้โผล่กลางไอจีสงกรานต์เตชะณรงค์ หลังร่วมเฟรมแม่ของลูกแอฟทักษอรโดยเธอนั้นเข้ามากดไลค์รูปภาพดังกล่าวให้อีกด้วย